รู้จักครูนิวัฒน์มา 3 ปีกว่าค่ะตั้งแต่แยกการมา
ก็รู้จักกับครูนิวัฒน์ก็ประมาณ 7 ปีแล้วค่ะ
29 ปี
50 กว่าปีละ
ได้25 ปีครับ
รู้จักกับหัวหน้านิวัฒน์นี่ 15 ปีเนาะ แต่ได้ร่วมงานจริงๆนี่ 2 ปีเจ้า
ครูนิวัฒน์เป็นคนที่เปิ้น ทำงานขยันขันแข็งนะคะ ตั้งใจทำงานแล้วก็เป็น ผู้ใหญ่ที่น่าฮักคนหนึ่งเลย เปิ้นก็เวลาเรามีอะหยังก็เปิ้นก็จะช่วยเหลือเรา
ครูนิวัฒน์เป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานค่ะครูนิวัฒน์ไม่เคยปฏิเสธงานเลยค่ะ ไม่ว่าจะงานไหนๆนะคะครูนิวัฒน์เป็นคนที่เข้ากับ ภาคีเครือข่ายแล้วก็ชาวบ้านได้ดีค่ะครูนิวัฒน์เป็นคนที่รักลูกน้องนะคะ แล้วก็รักเพื่อนฝูงในที่ทำงานค่ะ
ถึงความ มุ่งมั่นมานะพยายามของครูนะคะครูเป็นคนที่ active นะคะ บ่เคยนิ่งดูดายกับ สิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็คือความร่วมมือในการทำงาน กับอ้อมกับทุกคนเป็นอย่างดีนะคะ
การมุ่งมั่นการทำงาน ทำงานด้วยความขยันขันแข็งจริงใจ และก็ ชอบความยุติธรรม
พูดถึงเพื่อนร่วมงานก่อน
ถ้าหัวหน้าลาออกเนี่ยคิดถึงหัวหน้า
หัวหน้านิวัฒน์นี่เป็นคนใจดี เนาะหัวหน้านี้เป็นคนที่ ตั้งใจ ในการทำงานเนาะ เป็นหัวหน้าที่ดี คือสามารถช่วยเหลือ ลูกน้องได้เนาะ
อยากจะบอกเปิ้นว่ารักษาสุขภาพตัวเนี่ยค่ะ
อยากบอกคุณนิวัฒน์ว่า ครูนิวัฒน์ออกไปก็คุณนิวัฒน์ก็จะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ ก็ขอให้ครูนิวัฒน์มีความสุขกับงานที่ครูนิวัฒน์จะไปทำต่อค่ะ แล้วก็ขอให้ครูนิวัฒน์รักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวหาพวกเราที่ศูนย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ ขอแสดงความยินดีตวยนะคะ ที่ครูจะได้พัก อยู่กับครอบครัวนะคะ ขอให้ครูมีความสุขกับการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพตัวนะเจ้า ก็อยากจะบอกว่า ตัวของครูยังมีคุณค่ากับเวลาที่เหลืออยู่ อดทนสู้ โชคชะตาอย่าท้อถอย จงเดินต่อไปข้างหน้า ไม่ใช่มัวแต่รอคอย จะดีมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับตัวเองนะคะ พวกเราก็ยังเป็นเลือดพศนะคะ เป็นลูกของพระประชาบดีด้วยกันตลอดไปนะคะ ขอให้ครูโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ก็คือครูนิวัฒน์เป็นคนดีเป็นคนทำงาน อยู่ตรงไหนก็ได้เสมอ เป็นคนดีเป็นคนทำงาน อยู่ตรงไหนก็ได้เสมอ
หัวหน้า
หัวหน้านี่เนี่ยก็ดีเนี่ยก็ดีกู้อย่างนะหัวหน้าไปอยู่บ้านนี่มีอยู่ดีมีสุขทุกลูกทุกแมวผู้คนนะนะ
เจ้า จะบอกว่าดีใจโตยที่จะได้พักผ่อน ขอให้มีความสุขกับชีวิตใหม่
เจ้า หัวหน้ามีความสุขเนาะ อยู่กับครอบครัวเนาะ ถ้ากึ๊ดถึงต้งหัวจ๊าง หรือว่าผ่านไปผ่านมาก็ขอให้มาแวะแอ่วหากัน ต้งหัวจ๊างยินดีต้อนรับเจ้า
ถ้าจะให้กล่าวถึงหัวหน้านิวัฒน์นะคะ ก็ตลอดระยะเวลา 3 ปีกว่าๆที่ได้ร่วมงานกับหัวหน้านิวัฒน์นะคะ ถึงแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ได้ร่วมทั้งสุขและทุกข์อย่างแท้จริงนะคะ ก็ต้องขอบคุณหัวหน้านิวัฒน์นะคะ ที่ได้ทำทุกอย่างให้กับหน่วยงานให้กับองค์กรของเรานะคะ ตลอดระยะเวลาเกือบ 40 ปีที่ผ่านมานะคะ อย่างไรก็ตามก็คิดว่าความเป็นพี่เป็นน้องของเราก็จะยังคงอยู่นะคะ ก็มีอะไรก็คงจะต้องขอคำแนะนำปรึกษาจากหัวหน้านิวัฒน์อยู่นะคะ หรือถ้าทางหัวหน้านิวัฒน์มีอะไรที่จะให้ทางศูนย์นะคะ ได้ช่วยเหลือหรือสนับสนุนนะคะ ก็ยินดีเสมอนะคะ ขอให้หัวหน้านิวัฒน์โชคดีและมีความสุขในทุกๆวันของชีวิตค่ะ
รัก รัก
และ คิดถึง คิดถึง
หัวหน้านิวัฒน์
เสมอ